เอ้ยเอาว่ากองทัพเสิร์ฟมาแล้วทุกคน อู้แล้วปืนโคตรเท่ เต้นตามสเต็ปมันอารมณ์ดีอะไรกันนะโอ้โห เฮ้ยนี่มันฉากใหม่ปะ คราวที่แล้วมันไม่มีนะ เฮ้ย G-Man เฮ้ย มีอัปเกรดได้ด้วยเหรอ เกิดไปมุ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MOBYDICK Channel ฮะตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction Skibidi Toilet จักรวาลหลักจากช่องคุณ DaFuqBoom โดยในวันนี้นั้นมีการรวม อี พี หกสิบเก้า แบบ Full Episode มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความลับหลายอย่างถูกซ่อนไว้ที่เราไม่เคยดูไม่เคยเห็นใน part ที่ หนึ่ง และ part ที่ สอง นั่นเอง และในคลิปคลิปนี้เราจะมาดูทางด้านของ อี พี หกสิบเก้า แบบ Full Episode และจะได้รู้ว่าความลับที่ผมพูดถึงมันคืออะไรนั่นเองฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วยและถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลยมาทุกคนเรามาดูทางด้านของ Skibidi Toilet อี พี ที่ หกสิบเก้า แบบ Full Episode ครับ คือเปิดมานี่คือบวกเลย บั้มไปหนึ่งทีที่ไปหนึ่งทีเอาว่ะที่บั้มสู้แบบเอาเกรดทุกคนอียะโอ้โหอย่างเท่ Black Speaker Man ไอ้ปรสิต อู้ คือทีเดียวอยู่เลย เอาว่ะ ยังไงต่อบูสูตรได้แล้ว let's go let's go let's go มี Skibidi Toilet สองตัวแอบดูทุกคน <laughs> แบบดูแบบตัวสั่นอะอันนี้เป็นเหมือนแบบว่าห้องทดลองไหมหรือว่าแบบว่าเป็นโรงจองจำเป็นเหมือนคุกอะไรประมาณเนี้ย ของพวก Skibidi Toilet ส่วนทางด้านบูสูตรนี่เป็นเหมือนแฮกเกอร์ประจำทีมไปแล้วนะคือแม่งเปิดได้ทุกบานในประตูอะ เอา Skibidi Toilet หัวกะโหลก แม่งอารมณ์ดีอยู่สองคนอารมณ์ดีอยู่สองตัวแค่นั้นแหละ ตรงนี้เป็นเหมือนโรงงานของพวก Skibidi Toilet นะทุกคน โหประตูแม่งโคตรใหญ่อะบานเนี้ย หืมมีเลือดอยู่ข้างล่างด้วยอะ อะไรอะ อุ้ย mutant เอาว่ะ Terminator Skibidi Toilet บัมบัมยังไงอู้โดนเหมือนกัน ได้ Black Speaker Man มาช่วยนี่เป็นเหมือนคู่หูคู่ใหม่เลยว่ะ Black Speaker Man กับ Plunger Camera Man อู้ยมันมาแล้วทุกคน มี Terminator มาอีกสองสามตัว งานเข้าแล้วแล้วรีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา บูสูคือเปิดไว้ทุกบานละ อู้ยแล้วมาแบบทุกทิศทุกทาง ยังไง ยังได้อยู่ เกือบไม่เกือบไม่รอดไอ้สองตัวเนี้ย เต้นตั้งสเต็ปมันอารมณ์ดีอะไรกันนะโอ้ เอาว่ะไอ้ไมเคิลแจ็คสันมันบุกเข้ามาแล้วทุกคน หน้าไม่เหมือนไมเคิลแจ็คสันจัดอะ ตอนนี้น่าจะต้องไปข้างหน้าต่อนะ อู้แล้วเหลือสองคนเอาไงอะ เดี๋ยวก่อน รอก่อนใจเย็น อู้ยมันมาแล้ว คือต้องยอมปิดอะ คือไม่ปิดแม่งตายหมดสภาพเนี้ยจริง ฉันบอกให้นายรอก่อนยังไงเล่าไอ้ไอ้ ไอ้ โกรธอะโกรธจัดคิริโตะ หูแล้วดูหน้าดิหน้าแบ็คสเกอร์แมนคือแบบมีรอยแตกด้วยนะคือต่อยจนแตกเลยเหรอ แจกกล้วยกินคนละหวีสองหวีไปไอ้น้อง <laughs> กินกล้วยกันอีกไปพวกเนี้ยเฮ้ยแต่ประตูนี้ทำไมมันเข้ามาไม่ได้นะเออแปลกดี ไอ้แสงสีเขียวๆนั่นมันคือแสงอะไรอะทุกคน DaFuqBoom ไหม สีมันคล้ายๆกันนะ เฮ้ยนี่มันฉากใหม่ปะ คราวที่แล้วมันไม่มีนะ เฮ้ย G-Man ทุกคน G-Man จะไม่ตาย มันสั่งการอยู่เนี่ย เอาไง อู้ยแล้วเบอร์ G-Man กำลังจะมาทุกคน เอาว่ะภาพทั้งหมดคือฉากจากทางด้านของลา tv man เหรอ อู้ยเอาเว้ย titan camera man titan speaker man อะไรอ่ะ เฮ้ย มีอัปเกรดได้ด้วยเหรอ เกินไปมุ้ย เชดโด โอ้ เดี๋ยวนะ คือส่งพลังให้กันได้ด้วยเหรอ ยังไง โคตรเจ๋งเชดเอาว่ะฉากในตำนาน ผมขอมั่งดิ บายบายบายไอเด็กดื้อแกไม่ได้พลังนั้นแน่นอน โอ้ยอยากเอาอ่ะทุกคนมีการถ่ายทอดพลังกันได้ด้วยเหรอ <laughs> แต่นั่นเป็นแบบไม่อด มา อันนี้พวกกลุ่มอาริอันอุ้ยทำไมเขาต้องใส่หูฟังด้วยอ่ะ คือนี่เหมือนอัปเกรดกันมาแบบเต็มสูบเลยนะ jetpack เอาว่ะหืมมีทิชชู่ด้วยเหรอเอาทิชชู่มาทำอะไรวะ เอ้ยเอาว่ะกองทัพเสิร์ฟมาแล้วทุกคน อู้แล้วปืนโคตรเท่ อู้ เฮ้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ อี พี ที่หกสิบเก้า แบบ Full Episode บอกเลยว่าเนื้อเรื่องกำลังตื่นเต้นกำลังมันแบบสุดๆเลยนั่นเอง และอย่างที่ผมบอกไปว่ามีฉากเสริมขึ้นมามากมายที่ part หนึ่งและ part สองหาดูไม่ได้ ใครที่ตามไม่ทันเดี๋ยวเราจะไป recap กันหน่อย ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับ อี พี นี้ฮะสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง อี พี ที่ หกสิบเก้า แบบ Full Episode นี้ผมจะขอพูดภาพรวมแบบคร่าวๆในการเดินเรื่องของ part ที่หนึ่งและ part ที่สองนะครับแต่เราจะมุ่งเน้นไปในฉากที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาแทน โดยเมื่อเริ่ม อี พี ที่ หกสิบเก้า มา ก็จะเป็นฉากที่กลุ่มอาริอันบุกเข้ามายังฐานทัพของกลุ่ม Skibidi Toilet ซึ่งจะมี Plunger Cameraman กับ Black Speaker Man เป็นตัวหลักในการโจมตี และจะมี Blue Suit Cameraman เป็นตัว support ในการแฮกประตูและกล้องวงจรปิดต่างๆ ส่วน Normal Cameraman กับ Normal Speaker Man จะเป็นกำลังเสริมที่คอย backup อยู่ด้านหลังนั่นเองฮะ เมื่อพวก Skibidi Toilet รู้ว่ามีผู้บุกรุกเข้ามา ก็พยายามที่จะล้อมจับและบุกเข้าโจมตีจากทุกทิศทาง แต่กลุ่มอาริอันก็ยังได้ Blue Suit Cameraman ครับที่ไล่ปิดประตูได้ทันเวลา แล้วก็เป็น normal speaker man สองตัวนี่แหละฮะที่ชะล่าใจยืนเต้นอยู่หน้าประตูจนสุดท้ายไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet ก็ได้พังประตูระเบิดทับร่างของ normal speaker man ทั้ง สองตัวตุยเย่ไป ต่อมาในขณะที่กำลังวิ่งหนีกันอยู่นั้น ก็มี camera man สองคนที่ได้รับบาดเจ็บ และดูเหมือนว่าจะวิ่งเข้าประตูไม่ทัน Puncher Cameraman หรือว่าคิริโตะฮะก็ได้บอกว่าอย่าเพิ่งปิดประตูให้รอ normal camera man สองคนนี้ก่อน แต่ Black Speaker Man ก็เลือกที่ปิดประตูทันทีฮะเมื่อเห็นทางด้านของไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet เพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้ปิดประตูตอนนั้น มันอาจทำให้ทุกคนที่เหลือรอดต้องแตกหรือตายทั้งหมดก็เป็นไปได้ฮะซึ่งการที่ Black Speaker Man ทำแบบนั้นฮะก็ต้องบอกเลยว่าทำให้คิริโตะเนี่ยน็อตหลุดฟิวส์ขาดกันเลยทีเดียว Puncher Cameraman นั้นบุกเข้าไปสาวหมัดใส่ทางด้านของ Black Speaker Man ที่ขัดคำสั่งปิดประตูและปล่อยให้เพื่อนของเขานั้นตายไป แต่พอคิริโตะเหมือนจะตั้งสติได้ฮะก็ต่อยไปที่กำแพงแทนฮะหากเราสังเกตดูดีๆที่ใบหน้าของ Black Speaker Man จะมีรอยร้าวที่เลนส์หรือว่าวงกลมสีแดงด้วย ซึ่งมันก็น่าจะเกิดจากการที่โดน Puncher Cameraman ต่อยเมื่อสักครู่นี้เพราะก่อนหน้านั้นรอยร้าวนี้ยังไม่มีการเกิดขึ้นนั่นเองฮะและก่อนที่กำลังพลทั้ง ห้า จะเดินจากไปพี่คิริโตะก็ไม่ลืมที่จะแจกกล้วยเป็นของกำนัลให้กับไมเคิลแจ็คสันกับพวกพ้องที่ติดอยู่หน้าประตู และภาพต่อจากนี้ก็จะเป็นฉากเสริมที่เราไม่สามารถหาดูได้ใน part ที่ หนึ่ง และ part ที่ สอง ฮะ โดยจะเป็นเหตุการณ์ที่ Puncher Cameraman ถาม Blue Suit Cameraman ว่าทำไมเราไม่ตรงไปด้านหน้า ซึ่ง Blue Suit Cameraman ก็ได้เปิดกล้องวงจรปิดที่แฮกมาได้ว่า ด้านหน้าตรงนั้นจะมี G-Man Toilet กำลังสั่งการและเตรียมตั้งรับการมาของพวกเขาอยู่ Blue Suit Cameraman จึงเลือกให้ทุกคนไปประตูด้านขวาแทนนั่นเองฮะ และก่อนที่ภาพจะตัดไปเราก็ได้เห็นหัวของ Skibidi Toilet ที่กำลังเดินมาทางที่พวกเขายืนอยู่ด้วยนั่นเองฮะ จากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าภาพทั้งหมดที่เราเห็นนั้นมาจากจอของ Large tv Man ที่อยู่ด้านนอก ซึ่งมันก็จะเป็นฉากต่อเนื่องใน อี พี ที่ หกสิบแปด part หนึ่ง ที่ช่วงท้ายคลิป พี โอ วี Cameraman บอกให้ Large tv Man เข้าไปช่วยคนอื่นๆ แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมา คราวนี้เรามาดูเหตุการณ์ข้างนอกกันต่อครับ ก็จะเป็นการกวาดล้างเหล่า Skibidi Toilet จากพวกพี่ใหญ่ Titan Cameraman Titan Speaker Man และ Titan TV Man ด้วยความที่พี่ใหญ่สองคนได้รับอาการบาดเจ็บมาหลาย อี พี แล้วฮะ ครั้งนี้ก็ต้องเสริมเขี้ยวเล็บกันหน่อย โดยจะเป็นทางด้านของเฮลิคอปเตอร์จากกลุ่ม Speaker Man ที่เอาอาวุธและก็อุปกรณ์ต่างๆมาให้กับสอง titan โดยทางด้านของ Titan Speaker Man นั้นจะได้ปืน สอง กระบอกติดตั้งที่แขนทั้งสองข้าง ส่วน Titan Cameraman นั้นก็จะได้ jetpack อันใหม่ที่มีปืนกลติดตั้งมาพร้อมใช้งานอีกด้วย แค่นี้ยังไม่พอฮะ Titan TV Man ยังถ่ายโอนพลังงานบางส่วนให้กับ Titan Cameraman ผ่านทางแกนพลังงานกลางอกอีกด้วย แล้วฉากในตำนานก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งนั่นก็คือท่าจับมือสุดเท่ของเหล่า titan ที่ครั้งนี้เป็น Titan Cameraman จับมือกับ Titan TV Man โดยฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากเสริมฉากที่ สอง ฮะ ที่คุณ DaFuqBoom ได้มีการเพิ่มเข้ามาใน อี พี หกสิบเก้า แบบ Full Episode จากนั้นก็เป็น Titan Speaker Man ที่ขอพลังงานกลางอกจากพี่ๆดูบ้าง แต่ก็ต้องถูกปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยนะฮะ ต่อมาเหล่า titan ทั้ง สาม ก็ได้ออกจากสนามรบนี้ไป ถ้าเกิดให้ผมเดานะ ผมคิดว่าสาม titan อาจจะกลับไปที่ศูนย์บัญชาการเพื่อทำการซ่อมแซมร่างกาย หรืออาจจะมีภารกิจอะไรเพิ่มเติม ที่ต้องไปทำก่อนหน้านี้หรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องรอดูใน อี พี ต่อไปครับว่าสาม titan นั้นเขาไปไหนกันนั่นเอง แล้วฉากก็ตัดมาที่กลุ่มอาริอันที่กีทาทัพเข้ามาเพื่อกวาดล้างกลุ่มหัวชักโครกซึ่งการมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนจัดเต็มมากๆฮะ เพราะถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ ทุกคนจะมี jetpack ประจำตัว มี headset ติดที่หู อาวุธประจำตัวก็ดูจะทรงพลังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปืนพลาสมา ไม้เบสบอล รวมถึงทิชชู่คู่ใจ ว่าแต่พี่แกจะพกทิชชู่มาทำไมครับเนี่ย อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดใครมีทฤษฎีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย แล้วฉากเสริมสุดท้ายก็เป็นฉากที่กลุ่มอาริอันกำลังบุกเข้าไปช่วยคิริโตะกับคนที่เหลือในฐานทัพของ Skibidi Toilet บอกเลยว่า อี พี ต่อไปมันแน่นอนฮะ และนั่นก็คือบทสรุปใน อี พี ที่ หกสิบเก้า แบบ Full Episode ครับ เราได้เจอกับทางด้านของ G-Man Toilet ที่กำลังสั่งการพวกเรา Skibidi Toilet อยู่ที่ฐานทัพของเขา ส่วนเหล่า titan นั้นก็มีการอัปเกรดร่างกายเพิ่มเติมขึ้นมาครับ titan speaker man ได้รับปืนทั้งสองกระบอก ติดตั้งที่แขนทั้งสองข้าง ส่วนทางด้านของ titan camera man ครับได้รับการติดตั้ง jetpack อันใหม่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง รวมถึงมีการถ่ายทอดพลังจาก titan tv man ให้กับ titan camera man ด้วยนั่นเองฮะ และในช่วงท้ายคลิปครับเป็นการบุกเข้าสู่ฐานของ Skibidi Toilet อีกครั้งจากกลุ่มพันธมิตรทั้งหมดเลยนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันต่อว่าใน อี พี ที่ เจ็ดสิบ เนื้อเรื่องของคุณ DaFuqBoom จะเป็นยังไงกันต่อ วันนี้ก่อนจากลากันไปครับ เพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อน bye bye สวัสดีครับ